วันนี้เราก็มากินกะเพราถาดกันนะครับผมนี่เลยเมนู ชุดเท่าไหร่นะกะเพราเล้งสามเก้าเก้า ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับผม ยังไม่มา ดูบรรยากาศในร้านครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนห้าสิบหนึ่งนาที เอาถุงมือมาทำอะไรนะอ๋อเล้งเล้งจะได้ลุยเล้งใช่ไหมนึกว่าให้พี่จก จกเล้ง วันนี้
ส่งมาแล้ว
อะไรนะ ดูเหมือนถุงยางเลยดูดิถุงมือให้ ให้กินเล้งเอามาให้กินเล้ง อันนี้ก็อยู่ระหว่างรอกะเพรานะครับกับเล้ง ตลาดก็วายแล้วแหละแต่ว่าผมมามาช่วงตลาดวายไม่อยากวุ่นวาย ใช่ไหม ไม่อยากวุ่นวายคนอื่น วันนี้ตั้งใจมานานแล้วใช่ไหมเอกไอ้กะเพราถาดเราเนี่ยกว่าจะตัดสินใจมาได้ วันนี้ไอ้มาวิ่งแบบว่าเกียกกายเฉย ก็คือว่า วันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาเก็บตังค์มัน มาวิ่งรถซื้อซื้อเที่ยวเฉย
ผมเข้ามาสองทุ่มอ่ะ
สองทุ่มได้เท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยไอ้เหี้ยได้เท่ากูเลย โอ้โหเจ็ดร้อยแล้วเหรอ ทำไมไวยังวะ หรือว่าเราไม่
ปิดงานห้าทุ่มครึ่ง ตอนนี้พี่โทรมาพี่บอกให้มาเลยตอนนั้นห้าทุ่มครึ่ง
ห่างกันร้อยหนึ่งพี่ได้เกินเองร้อยหนึ่งพี่ได้แปดร้อย เพราะว่าถ้ารวมวินแล้วก็แปดร้อยพอดีรวมรับคนรับคนนอก รับรับใส่เสื้อวินอ่ะใส่เสื้อวินรับคนอ่ะได้ร้อยหนึ่ง เปิดเพลงให้ฝรั่ง แม่งร้องเพลงตลอดทางเลยแม่งให้ติ๊บมาขอ ติ๊กต็อก พี่อีก สุดยอดเดือนหนึ่งได้สี่หมื่นมันก็ครูก็ไม่เท่าดูดิ ดูเมนูเขาครับ
สามหมื่นเก้าสามหมื่นสองสามหมื่นแปด
เมนูเมนูปลาหมึก นึ่งมะนาว อยากกินปลาหมึกนึ่งมะนาวอยู่ แต่แม่งแพงว่ะ เออจะลองเล้งลองเล้ง นี่เหรอครับอือหือ
ที่ร้านน้ำตรงไหนมีขายบ้าง
ร้านน้ำเหรอพี่
โอ้น่ากินมาก
ฮะ โซนนู้นเหรอ
พี่จะเอาอะไรครับ
นี่ครับมาแล้วครับผมกะเพราถาดขาดเล้งใช่ป่ะ
หรือไม่ได้น้ำเปล่า
เล้งยังไม่ได้
มีแต่น้ำเปล่า
ดูทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
ร้านปิดหมด
เนี่ยเขาเพิ่มไข่เพิ่มข้าวให้ด้วย
คุณขอเพิ่มอ่ะ
ลงทุนสี่ร้อย สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับผม ถือว่าคุ้มอ่ะถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ก็ไม่แพงหรอกพูดถึงไม่แพง โอเค สี่ร้อยได้เล้งอีก เล้งยังไม่มา ถาดก่อนเลย
ก่อนออกจากบ้านอะ
มาเริ่มเลยมาเริ่มกะเพราถาดก่อนเลยมาน้ำมาแล้ว
น้ำมาแล้วครับสามสิบบาทครับพี่
น้ำมาแล้ว สามสิบบาทจัดไปเอกน้องรักจัดไป มากับเสียเอกไม่ต้องกลัว
แป๊บนึงนะพี่
อ่ะกะเพราถาด
ขนาดมันอยู่ตรงนี้เนี่ย โวยวาย
อืม อร่อยมากเลยอะ
อวยร้านเขาบอก
อะไรนะ
อวยร้านหรือเปล่า
อร่อยอร่อยอร่อยอยู่อร่อยอยู่เข้าท่าอยู่ ไม่ธรรมดา
ในร้านน้ำปลายัง
อะไรนะ
ใส่น้ำปลายัง
อืม เอ็งจะเพิ่มให้ตักใส่
ว่า
อืมจะเพิ่มให้ตักใส่ก็ได้
เรายังไม่ใส่อ่ะอันนี้รสชาตินี้กำลังดี
กำลังดีไง ไอ้เหี้ยอร่อยว่ะ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ ตลาดนัดศรีนครินทร์นะยังไม่ปิดนะตอนนี้ห้าทุ่มเอ้ยเที่ยงคืนจะตีหนึ่งก็ยังไม่ปิดเลย
ไม่
กะเพราถาดสี่ร้อย เล้งยังไม่มาเล้งเล้งกำลังตามมา เพิ่มไข่เพิ่มข้าวเลยด้วยก็ยังราคาเดิม เนี่ยเอกพาชิม
หมูสามสิบเอง
เนี่ยกินไม่หยุดพูดก็ไม่หยุดเหมือนกันกูเนี่ย ซื้อแว่นคอแห้งอ่ะคิดดูดิเมื่อกี้
<laughs>
อร่อยว่ะ อร่อยกูหิวไม่รู้แต่ว่าอร่อยจริง ผมมาสายกะเพราแล้ว
เทได้เทนะระวัง <laughs>
ข้าวหมดแล้วด้วยอืมดีแล้วเรามาทัน เล้งยังไม่มาเลย
น้อง เล้งต้องใจเย็นต้องรอเปื่อย
ใช่เหรอ
สุดยอดว่ะการเรียกลูกค้า ไม่เห็นเหมือนร้านกูเลยหมดคือหมด <laughs> อ๋อ
เขาเป็นคนพูดอย่างนี้แหละแต่จริงไม่มีอะไรหรอก เอกเล้งมาแล้วเอก เล้งมาแล้ว เล้งกูมาแล้ว กูเล้งอยู่
<laughs> กูเล็งอยู่ด้วย
มา มาแล้วมาแล้วเล้งมาแล้วครับเพื่อน
เล้งนะครับ
ครับผม
โทษทีนะครับช้านิดนึงนะ
จัดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ
อย่าตก
ผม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 ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเออผม มีเวลาว่างทั้งวันครับผมไม่มีงานประจำครับผม โอ้โหเล้ง กะเพรา แกงกะเพราของแปลงไปคือ เอกซัดแม่ง เอกซัดหน่อยเดียวเอง มีแต่ผมแหละ เล้งน่าน่าทานมากครับ มาใส่เล้งกันดีกว่า นึกว่าถุงมือให้ทำอะไรมา มาเซาะเล้งนี่เอง เอกมึงพากูกินดิกูกินไม่เป็น
ดูดเลย
ดูเลยเหรอ เอาหลอดมาดิไม่มีหลอด
จับดูดเลย <laughs> จับดูดเลย
ใช่เหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำให้พี่กินหน่อย ก็อร่อยกะเพราอยู่ตอนเนี้ย แม่กูหิวข้าวด้วยเลยเรื่องของเรื่อง อืม
บอกว่าบอกว่าเก็บร้านนี้ก็จบแล้วไปพูดเลย
ครับ
<laughs>
จริงป่ะเขาก็ไม่
ใช่
ถ้าไม่พูดเยอะก็ไม่มีปัญหา จัดเล้งดีกว่า เล้งมันต้องมาแนวมือเนี่ย
อร่อยไหมพี่เล้ง
ยังไม่ชิมเลยครับเพิ่งมาเมื่อกี้ แต่น่าจะน่าจะอร่อยอยู่
อร่อยน้ำอร่อย น้ำเหมือนต้มยำร้านกูเลยไอ้เหี้ย แต่อันนี้เขาใส่
มาลุยเล้งกันเพื่อน
เขาใส่รส
มีถุงมือให้ด้วยดิ
ชูรสเยอะไปหน่อย
ใช่เหรอรู้เลยว่าผมชูรสเยอะ อะไรหมายถึงว่าร้านเองอ่ะเป็นยังไง รสชาติแบบเดียวกันมั้ง บอดีไม่เปรี้ยวมาก ได้อยู่ เล้ง เล้งหนึ่งชาม
หิวชิบหาย
กะเพราหนึ่งถาดเพิ่มไข่เพิ่มข้าวสามเก้าเก้ามาเลยตลาดนัดศรีนครินทร์ มาอาจจะ เมื่อกี้อาจจะ มีวัยรุ่นทะเลาะกันเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่ไปยังไม่ไป <laughs> ลาเลยนะ
เอาเลยเทเลยเทเลยเนาะเทเลยใส่เลยเราของเราอยู่แล้วไม่มีของใครหรอกใครกล้าวุ่นวายของเรา เราจ่ายตังค์แล้ว จัดเลย อืม เดี๋ยวไปดูต่อ ตอนต่อไป อ่ะ เริ่มปิดคลิป